สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกันนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลจากการอ่านไพ่ทารอตสี่ใบครับ มาดูกันว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เราจะมาดูความหมายของไพ่แต่ละใบกันนะคะ มี Death Knight of Cups Six of Pentacles แล้วก็ Three of Swords ค่ะ ว่ามันจะส่งผลกับชีวิตด้านต่างๆ ยังไงบ้าง
ครับผมเริ่มที่ใบแรกเลย Death ที่บอกว่าเป็นตัวตนของเดือนนี้เอ่อชื่ออาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับชาวพิจิกที่อาจจะคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วไพ่ Death นี่เอ่อมันยิ่งเน้นย้ำเรื่องการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่จริง ๆ ค่ะ
สิ้นสุดเพื่อเริ่มใหม่
อาจจะเป็นการทิ้งความคิดเก่าๆ ความเชื่อเดิมๆ หรือสถานะบางอย่างไปเลย เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆอะค่ะ
อืมอืมการเคลียร์พื้นที่เพื่อสิ่งใหม่ และไพ่ใบที่ สอง Knight of Cups อัศวินถ้วย ที่เกี่ยวกับสถานการณ์รอบตัว อันนี้เข้ามาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ ดูเหมือนจะเน้นเรื่องอารมณ์
ใช่เลยค่ะ อัศวินถ้วยนี่บอกว่านำบรรยากาศของความรู้สึกเข้ามาเต็มๆ
ความรู้สึก
ค่ะ อาจจะมีข้อเสนออะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจ หรืออาจจะมีคนใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ดึงดูดใจ
อ๋อ คือการเปลี่ยนแปลงจาก Death มันอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยเรื่องอารมณ์หรือโอกาสจาก Knight of Cups นี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นไปได้มาก
น่าสนใจครับ แล้วพอมีทั้งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ทั้งเรื่องอารมณ์เข้ามาแบบนี้ เราควรจะทำตัวยังไงดี ไพ่ใบที่ สาม Six of Pentacles หก เหรียญที่เป็นคำแนะนำน่าจะช่วยตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของความสมดุลเลยค่ะ การให้และการรับ
การให้และการรับ
ใช่ค่ะ คือท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสทางความรู้สึกที่เข้ามาเนี่ย การที่เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน หรือแม้แต่รู้จักที่จะรับความช่วยเหลือจากคนอื่น มันจะเป็นสิ่งสำคัญมาก เหมือนเป็นการสร้างสมดุลให้ตัวเองอะค่ะ
การสร้างสมดุลด้วยการให้และรับ อืม ฟังดูดีนะครับ เหมือนเป็นเกราะป้องกัน แต่ไพ่ใบสุดท้าย Three of Swords สามดาบที่เป็นบทสรุป ทำไมมันดูเหมือนจะเตือนถึงความเจ็บปวดล่ะครับ มันขัดกับโอกาสดีๆก่อนหน้านี้หรือเปล่า
คือจริง ๆ ก็ไม่เชิงขัดแย้งนะคะ แต่มันสะท้อนความเป็นจริงมากกว่า ว่าทุกการเปลี่ยนแปลง หรือทุกโอกาสใหม่ ๆ ที่เข้ามาเนี่ยจาก Knight of Cups
อืม
มันก็มีความเสี่ยงอยู่
อ๋อ เข้าใจครับ
สามดาบเลยมาเตือนว่า เออ อาจจะต้องเจอกับความจริงบางอย่างที่ทำให้เสียใจผิดหวังหรือเจ็บปวดได้
เช่นอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่มันยากลำบาก หรือผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ หรืออาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ต้องจบลง สิ่งสำคัญคือต้องยอมรับความรู้สึกนั้นให้ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็ต้องเตรียมใจรับมือกับความผิดหวังด้วย ทีนี้เราลองมาดูผลกระทบต่อด้านต่างๆ กันบ้าง อย่างเรื่องการงานเนี่ยจะเป็นยังไงครับ จากไพ่สี่ใบนี้
ในเรื่องงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงใหญ่จากไพ่ Death อาจจะชัดเจนเลย เช่น เอออาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งงาน ยุบโปรเจกต์ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้
เปลี่ยนงานเลย
ค่ะ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆ ที่น่าสนใจเข้ามา Knight of Cups ทีนี้คำแนะนำคือ Six of Pentacles ใช่ไหมคะ ก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงาน
อือหือ
การแบ่งปันมันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี แล้วก็ต้องเตรียมใจรับมือกับความผิดหวังที่อาจจะเกิดขึ้นได้จาก Three of Swords เช่นโปรเจกต์ที่หวังไว้อาจจะไม่ผ่าน หรือข้อเสนอที่เข้ามาอาจจะไม่โอเคเท่าที่คิด
แล้วถ้าเป็นเรื่องการเงินล่ะครับ การเปลี่ยนแปลง การให้รับจะส่งผลยังไงบ้าง
เรื่องเงินก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะได้ค่ะ ต้องวางแผนให้รอบคอบหน่อย ไพ่หกเหรียญหรือ Six of Pentacles เนี่ยบ่งบอกถึงโอกาสในการให้ความช่วยเหลือ หรือรับความช่วยเหลือทางการเงิน
ให้หรือรับ
ค่ะ อาจจะมีการแบ่งปันผลประโยชน์ หรือมีคนมาช่วยเรื่องเงิน แต่ก็ต้องระวังมาก ๆ จาก Three of Swords คือการตัดสินใจผิดพลาดที่อาจจะนำไปสู่ความเสียใจทางการเงินได้
เช่น การลงทุนที่ไม่ดี
ใช่ค่ะ หรือการให้ใครยืมเงินแล้วอาจจะไม่ได้คืน ต้องระวังตรงนี้
ครับผม มาถึงเรื่องที่ดูเหมือนไพ่จะเน้นเป็นพิเศษเลย คือความรัก มีทั้งอัศวินถ้วย ทั้งสามดาบเลย
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสสูงเลยที่จะเจอคนใหม่ ๆ ที่แบบว่าดึงดูดใจมากๆ
จาก Nine of Cups
คนโสดมีเฮ แต่แต่แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ จาก Three of Swords ที่อาจจะนำไปสู่ความผิดหวังหรือความเจ็บปวดได้ อาจจะต้องดูกันดีๆ หรือเจอความจริงมาอย่างที่ไม่โอเค
อืม ต้องดูให้ดี
ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องปรับความเข้าใจกันค่ะ อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งทางอารมณ์ได้ง่าย การช่วยเหลือดูแลกัน Six of Pentacles การเปิดใจคุยกันเลยสำคัญมากค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองภาพรวมด้านอื่นๆล่ะครับ เช่น โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง พอจะสรุปคร่าวๆได้ไหมครับ
โชคลาภอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้จะเน้นไปที่ความสมดุลของการให้และรับจาก Six of Pentacles มากกว่า การเสี่ยงโชคมากๆ อาจจะนำความผิดหวังมาให้ได้จาก Three of Swords
เรื่องโชคคงต้องพักก่อน
ค่ะ ส่วนสุขภาพต้องเน้นดูแลสุขภาพใจเป็นพิเศษเลยค่ะ การรับมือกับความเศร้า ความผิดหวังจาก Three of Swords นี่สำคัญมาก
การเยียวยาจิตใจ
ใช่ค่ะ ส่วนการเดินทางก็อาจจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง หรือเป็นการเดินทางที่ไปกระตุ้นความรู้สึกบางอย่าง แต่ก็ควรเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องไม่คาดฝันด้วยค่ะ
สรุปคือเดือนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจริง ๆ มีทั้งเรื่องดี เรื่องท้าทายทางอารมณ์
โดยรวมก็คือเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลง การปล่อยวาง การเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งดีและไม่ดี การเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง การให้และรับอย่างสมดุล และการยอมรับความจริง คือสิ่งที่จะช่วยให้ชาวพิจิกผ่านเดือนนี้ไปได้ค่ะ
ฟังดูเป็นเดือนที่เข้มข้นมาก ๆ เลยนะครับ แต่ก็มีแนวทางรับมือที่ชัดเจนจากไพ่ทั้ง สี่ ใบ ทั้งการเปลี่ยนแปลง โอกาสทางอารมณ์ การแบ่งปัน และการยอมรับความเจ็บปวด
ถูกต้องค่ะ มันมีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Death มันเหมือนเปิดประตูไปสู่ประสบการณ์ทางอารมณ์ใหม่ๆ Knight of Cups
อือฮึ
โดยมีหัวใจสำคัญคือการสร้างสมดุลด้วยการให้และรับ Six of Pentacles ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน หรืออย่างน้อยก็เป็นเบาะรองรับความเจ็บปวดที่อาจจะต้องเจอ Three of Swords นะคะ
เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความกล้าและการเยียวยา
ใช่ค่ะ ต้องใช้ทั้งความกล้าในการเปลี่ยนแปลง และความเข้าใจในการเยียวยาตัวเองและคนรอบข้าง
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ ทำให้เกิดคำถามส่งท้ายที่น่าสนใจขึ้นมาเลยครับว่า ในเมื่อการเปลี่ยนแปลงและความเจ็บปวด มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต แล้วเราจะเอาพลังของความเอื้อเฟื้อและการแบ่งปัน จากไพ่ Six of Pentacles เนี่ย มาใช้เป็นเครื่องมือได้ยังไง ไม่ใช่แค่ช่วยคนอื่นนะ แต่เพื่อเยียวยาใจตัวเอง สร้างความเข้มแข็งจากข้างใน เพื่อให้เราก้าวข้ามผ่านความท้าทายต่างๆ ในเดือนนี้ไปได้
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ